สวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้ขอพูดถึงเรื่องราวของการทำธุรกิจ เพราะการจะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ นั้นจะต้องดูจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางสถานการณ์ กระแส แนวโน้ม รวมไปถึงความต้องการของตลาดและผู้บริโภคในแต่ละช่วงเวลา ยิ่งถ้าเรารู้ว่าในอนาคตข้างหน้า 1-2 ปี จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ หรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางสังคม ก็ต้องรีบหาธุรกิจที่มารองรับ หรือตอบโจทย์ตลาดและผู้บริโภคในช่วงเวลานั้นๆ ค่ะ ในวันนี้ทาง ThaiFranchiseCenter จึงอยากขอนำเสนอเกี่ยวกับ 6 ไอเดียใหม่ๆ ในการทำธุรกิจตามเมกะเทรนด์ของโลกที่กำลังเกิดขึ้น มาดูไปพร้อมกันค่ะ ว่ามีธุรกิจอะไรบ้าง ที่ลงมือทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงตามเทรนด์ของโลก 1. รถขายอาหารเคลื่อนที่หรือฟู้ดทรัค การทำธุรกิจอาหารถ้าทำให้ถูกที่ถูกเวลาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยสูงมากค่ะ แต่หากจะเปิดร้านขายอาหารนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่าเช่าที่ และที่สำคัญค่ะ ต้องจ่ายกันเป็นทุกเดือน ช่องว่างตรงนี้ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆนั่นก็คือ ธุรกิจรถขายอาหารเคลื่อนที่ค่ะ ที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเช่าที่ และยังสามารถขายได้ในทุกสถานที่ที่ไปอีกด้วยค่ะ การลงทุนเพียงครั้งเดียวก็ด้วยการซื้อรถมาดัดแปลงร้านขายอาหาร หรือซื้อแฟรนไชส์อีกทั้งยังสามารถเคลื่อนที่และเปลี่ยนทำเลไปได้เรื่อยๆ หากเรามีฝีมือในการทำอาหาร การเลือกทำธุรกิจรถขายอาหารเคลื่อนที่ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ 2. ขายเครื่องสำอางออนไลน์ ปัจจุบันการจำหน่ายเครื่องสำอางเพื่อขายอย่างถูกต้องและผ่านการรับรองมาตรฐานนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เพราะมีโรงงานที่รับผลิตอยู่มากมาย เพียงแต่เราต้องมีสินค้าขั้นต่ำในการสั่งผลิตนั่นเอง และเคล็ดลับของการทำธุรกิจเครื่องสำอางคือคุณภาพค่ะ ส่วนช่องทางการขายในปัจจุบันก็ถูกกว่าในอดีตมากมายนะคะ เพราะการขายผ่านทางออนไลน์ไม่ต้องเสียค่าเช่า ไม่ต้องจ้างพนักงาน ถ้าสินค้าดีก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าอย่างกว้างขวางด้วยการบอกปากต่อปากนั่นเองค่ะ และการขายเครื่องสำอางออนไลน์จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ 3. แอปพลิเคชันสำหรับเด็ก เด็กสมัยใหม่มีการเรียนรู้ที่เร็วขึ้นกว่าในอดีตค่ะ อาจเพราะในยุคนี้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่เมื่อก่อนไม่มี นั่นคือสมาร์ทโฟนที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ได้รวดเร็ว และในยุคของสมาร์ทโฟนคงหนีไม่พ้นเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ แต่เมื่อเราเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน เราจะสังเกตได้ว่ามีแต่แอปสำหรับผู้ใหญ่ทั้งนั้นค่ะ และแอปพลิเคชันสำหรับเด็กยังมีให้เห็นน้อยค่ะ หากเราทำแอปพลิเคชันสำหรับเด็ก พร้อมทำเนื้อหาที่เหมาะสมกับวัยของเด็กก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ 4. บริการดูแลผู้สูงอายุ ว่ากันตามสถิติในอีกไม่เกิน 20 ปีต่อจากนี้ สังคมไทยจะมีผู้สูงอายุในสัดส่วนเกือบ 20% ของประชากรทั้งประเทศ ซึ่งในสัดส่วนดังกล่าว จะถือว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุในไม่ช้าค่ะ กระแสสังคมผู้สูงอายุถือเป็นเมกะเทรนด์อย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุในประเทศไทย อาจไม่มีลูกหลานหรือเป็นโสดเสียด้วยซ้ำค่ะ เนื่องจากค่าครองชีพที่สูงในปัจจุบัน และด้วยสังคมที่ดูซับซ้อน ทำให้หลายคนไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีลูก เมื่อผู้สูงอายุกำลังกลายเป็นตลาดใหญ่ในอนาคต แนวคิดการทำธุรกิจบริการผู้สูงอายุแบบต่างๆ จึงน่าสนใจไม่น้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการที่บ้าน การให้บริการที่ปรึกษาผ่านระบบออนไลน์ พ่อครัวส่วนตัว หรือแม้แต่การสร้างที่พักสำหรับผู้สูงอายุ ลองศึกษาดูแล้วว่าคนที่ทำจริงจังยังน้อยค่ะ และจะขาดแคลนในอนาคตอีกด้วยนะคะ 5. ช้อปปิ้งส่วนตัว ไอเดียนี้เป็นผลมาจากการที่ประชากรเติบโตน้อยลง เพราะไม่อยากแต่งงานค่ะ บางคนอยากอยู่คนเดียว อยากเป็นโสด อยากมีเวลาเป็นของตัวเอง หรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ที่ทำให้คนชอบอยู่คนเดียวค่ะ แต่การอยู่คนเดียวบางครั้ง เราต้องเผชิญกับความเหงาที่คืบคลานเข้ามา จึงเกิดเป็นไอเดียธุรกิจบริการเพื่อนเที่ยว เพื่อนช้อปปิ้งส่วนตัว ในต่างประเทศถือเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และแนวทางการเปิดธุรกิจต้องอาศัยสื่อออนไลน์เป็นหลัก คนที่สนใจอยากสมัครเพื่อนช้อปปิ้งส่วนตัว เข้ามาส่งข้อมูลส่วนตัวทางเว็บไซต์ที่ทางเราจัดทำ และหาลูกค้า match กันเท่านั้นค่ะ แม้จะดูไม่ยาก แต่มีรายละเอียดและมีความละเอียดอ่อนก่อนที่จะทำกิจการ จึงต้องเข้าใจ เหมือนกับธุรกิจบริการรับจัดหาคู่ ซึ่งเป็นในรูปแบบเดียวกันนั่นเองค่ะ 6. ซื้อ Franchise อีกธุรกิจที่มีความน่าสนใจมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เพราะการที่คนเราจะเริ่มธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวเอง ถือเป็นเรื่องยาก และลำบากมากในยุคสมัยนี้ค่ะ อาจเพราะว่ามีการแข่งขันมากมาย และไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนั้น ดังนั้นหากเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างธุรกิจขึ้นมาให้คนรู้จักก็ต้องใช้วิธีการลงทุนหรือซื้อธุรกิจ Franchise ที่ประสบความสำเร็จในตลาดมาประกอบธุรกิจ อาจจะเป็น Franchise ต่างประเทศหรือในประเทศก็ได้ค่ะ อย่างน้อยก็ได้แบรนด์ธุรกิจที่คนรู้จักมาบริหาร และมีรายได้อย่างแน่นอน ลดความเสี่ยงในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่นั่นเองค่ะ โดยทั้งหมดนี้เป็น 6 แนวคิดในการทำธุรกิจใหม่ๆ ตามแนวโน้มความต้องการของผู้บริโภคสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ ก็ลองนำไปพิจารณาว่าเหมาะสมกับตัวเองหรือไม่นะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองชอบ มีความเหมาะสมก็ลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือจะรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter ขอบคุณสำหรับการรับฟังและกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารธุรกิจอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว รวมธุรกิจไทย เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com